นี่นะครับ แล้วก็ ปรับ พื้นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าคลุมดินปู แล้วก็เบื้อเอา อิฐบล็อกนะครับ เอาปูไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้น เดี๋ยวลองดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่ามันจะดูดีขึ้นไหมอะไรดียังไงนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับว่ามันจะสวยงามขึ้นไหม เราจะปรับปรุงให้มันดูดีขึ้นอีกหน่อย บรรยากาศนะครับมันจะปรับ เป็นที่มุมนั่งเล่นนะครับ อืมเราจะผ้าคลุมดินแล้วก็อิฐบล็อกเรียง จะดูว่ามันจะสวยงามไหม ตรงนี้ก็จะให้มันสวยงามมาอีกนิดนึง เราดูต่อไปนะครับ จะเป็นยังไงต่อ